เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ขอเชิญเจริญในธรรม สหายธรรมทั้งหลาย วันนี้เราจะมาเชิญชวนสหายธรรมทุกท่าน กล่าวถึงข้อธรรม ไตรลักษณ์ เป็นธรรมะที่ทำให้เป็นพระอริยะ แปลว่า ลักษณะสามประการ หมายถึงสามัญลักษณะ คือกฎธรรมดาของสรรพสิ่งทั้งปวงอันได้แก่ อนิจจลักษณะ ลักษณะไม่เที่ยง มีการแปรเปลี่ยนไปเป็นธรรมดา ทุกขลักษณะ ลักษณะทนอยู่ตลอดไปไม่ได้ ถูกบีบคั้นด้วยอำนาจของธรรมชาติ ทำให้ทุกสิ่งไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป และอนัตตลักษณะ ลักษณะไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามต้องการได้ เช่น ไม่สามารถบังคับให้ชีวิตยั่งยืนอยู่ได้ตลอดไป ไม่สามารถบังคับจิตใจให้เป็นไปตามปรารถนา ความมิใช่ตัวตนเป็นต้น ไตรลักษณ์ คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ทุกสิ่งในโลกนี้ ล้วนแล้วอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ไตรลักษณ์แปลว่า ลักษณะสามอย่าง หมายถึงสามัญลักษณะ หรือลักษณะที่เสมอกัน หรือข้อกำหนด หรือสิ่งที่มีประจำอยู่ในตัวของสังขารทั้งปวง เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้สามอย่างได้แก่ หนึ่ง อนิจจตา อนิจจลักษณะ อาการไม่เที่ยง อาการไม่คงที่อาการไม่ยั่งยืน อาการที่เกิดขึ้นแล้วเสื่อมสลายไป อาการที่แสดงถึงความเป็นสิ่งไม่เที่ยงของขันธ์ สอง ทุกขตา ทุกขลักษณะ เป็นอาการทุกข์ อาการที่ถูกบีบคั้นด้วยอาการเกิดขึ้นและสลายตัว อาการที่กดดัน อาการฝืนและขัดแย้งอยู่ในตัวเพราะปัจจัยที่ปรุงแต่งให้มีสภาพเป็นอย่างนั้น เปลี่ยนแปลงไปจะทำให้คงอยู่ในสภาพนั้นไม่ได้ อาการที่ไม่สมบูรณ์ มีความบกพร่องอยู่ในตัว อาการที่แสดงถึงความเป็นทุกข์ของขันธ์ สาม อนัตตา อนัตตลักษณะ อาการของอนัตตา อาการของสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตน อาการที่ไม่มีตัวตนอาการที่แสดงถึงความไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ของใคร ไม่อยู่ในอำนาจควบคุมของใคร อาการที่แสดงถึงไม่มีตัวตนที่แท้จริงของมันเอง อาการที่แสดงถึงความไม่มีอำนาจแท้จริงในตัวเลย อาการที่แสดงถึงความด้อยสมรรถภาพโดยสิ้นเชิง ไม่มีอำนาจกำลังอะไร ต้องอาศัยพึ่งพิงสิ่งอื่นๆมากมาย จึงมีขึ้นได้ ลักษณะสามอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งเรียกว่า สามัญลักษณะ คือลักษณะที่มีเสมอกันแก่สังขารทั้งปวง และเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ธรรมนิยาม คือกฎธรรมดา หรือข้อกำหนดที่แน่นอนของสังขาร หนึ่ง อนิจจัง ความไม่แน่นอน ทำให้สิ่งทั้งปวง ย่อมต้องเปลี่ยนแปลง สถานะเดิม อย่างธาตุดิน เปลี่ยนเป็นธาตุน้ำ เปลี่ยนเป็นธาตุลม และเปลี่ยนเป็นธาตุไฟ และเปลี่ยนกลับไปกลับมาไม่สิ้นสุด ตามอุตุนิยาม หรืออุณหภูมิร้อนเย็น แม้จะเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงก็มีขีดจำกัด ทำให้เกิดการกลับไปเริ่มต้นใหม่ ทำให้เกิดกฎแห่งวัฏจักร กฎแห่งวัฏตา กฎแห่งการหมุนเวียนเปลี่ยนผัน เมื่อเริ่มต้นถึงที่สุดก็กลับมาตั้งต้นใหม่ แม้กระนั้น กฎแห่งอนิจจังก็คือความไม่แน่นอน แม้หมุนวนเวียนแต่ก็ย่อมมีความเปลี่ยนแปลงจากเดิมอยู่บ้าง ทำให้ทายาทไม่จำเป็นต้องเหมือนผู้ให้กำเนิดไปซะทั้งหมด กฎแห่งวัฏตา ทำให้เกิดกฎแห่งสันตติ คือการสืบต่อที่ปิดบังอนิจจังต่อไป สอง ทุกขัง ความไม่เที่ยงแท้ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดกาล คือสิ่งทั้งปวงหยุดนิ่ง มิได้เหมือนจะต้องเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา อย่างลมต้องพัด เปลือกโลกต้องเคลื่อน โลกต้องหมุน ทุกอย่างจะอยู่นิ่งมิได้ มีแค่เคลื่อน เคลื่อนมากหรือเคลื่อนน้อย จึงทำให้เกิดกฎแห่งการปรับสมดุลสมตา คือแม้จะมีการเคลื่อนตลอดเวลา แต่การเคลื่อนนั้นก็ทำให้มีการปรับสมดุลเช่น อากาศระเหยขึ้นไป เพราะความร้อนเกิดเป็นสุญญากาศ อากาศด้านข้างจึงไหลเข้ามา ทำให้เกิดลม เมฆบนฟ้าเกิดประจุไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก จึงต้องปรับสมดุลด้วยการถ่ายเทมายังพื้นโลก จึงเกิดฟ้าผ่าขึ้นเป็นต้น การปรับสมดุลจึงทำให้บางสิ่งคงอยู่ไม่แตกสลายเร็วนัก และสิ่งคงอยู่ย่อมแตกสลายไปตามกฎแห่งอนิจจัง แต่ถ้ามีการถ่ายทอดข้อมูลจากสิ่งเก่าสู่สิ่งใหม่ เช่น ดวงจิตที่ถ่ายทอดข้อมูลจากดวงจิตเดิม สู่ดวงจิตก่อนดวงจิตเดิมดับเป็นต้น ย่อมทำให้ดำรงอยู่ต่อได้ จึงทำให้เกิดกฎแห่งสันตติการสืบต่อ และทำให้กฎแห่งพันธุกรรมของพีชนิยาม แม้แต่การซ่อมแซมตัวเองของร่างกายก็เกิดขึ้นจากกฎสมตานี้ ซึ่งให้เกิดชีวิตที่ต้องปรับสมดุลตัวเองตามกฎสมตา เวลาหิวหากิน เวลาง่วงนอน เวลาเหนื่อยพัก เวลาปวดอุจจาระปัสสาวะก็ถ่าย เวลาเมื่อยก็เคลื่อนไหว ทำให้เกิดอิริยาบถที่ปิดบังทุกขังนั่นเอง สาม อนัตตา สิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนอย่างแท้จริง สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นจากกฎอิทัปปัจจยตา ดูเหมือนมีตัวตน เพราะอาศัยปัจจัยต่างๆประกอบกันขึ้น และสิ่งทั้งปวงย่อมเกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดการประสมประสาน ทำให้เกิดความหลากหลายยิ่งขึ้น เพิ่มขึ้น ซับซ้อนขึ้น เมื่อสิ่งต่างๆมีผลกระทบต่อกันในด้านต่างๆ จนทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน และอาศัยกันและกันเพื่อดำรงอยู่ จึงเกิดกระบวนการทำงานของกฎชีวิตาขึ้น จึงเกิดคณะสัญญาหรือความเป็นก้อนขึ้น ทำให้เกิดความรู้สึกถึงการมีตัวตนขึ้น แม้กระทั่งกระบวนการทำงานของจิต ก็ทำให้รู้สึกถึงการมีตัวตนทางใจเช่นกัน ดังนั้น กฎชีวิตา จึงทำให้เกิดคณะ รูปร่าง หรือการเป็นก้อนๆตลอดจนรู้สึกมีตัวตน ที่ปิดบังอนัตตาในที่สุด ตามหลักอภิธรรมกฎแห่งธรรมนิยาม ทั้งคืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทำให้เกิดกฎแห่งพีชนิยามทั้งสามคือสมตา ปรับสมดุล วัตตา หมุนวนเวียน ชีวิตา มีหน้าที่เกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน ตามในดังกล่าว ทุกขลักษณะทำให้เราทราบได้ว่า ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ บีบคั้น น่ากลัวมาก ซึ่งได้แก่อาการ ความบีบคั้นบังคับให้เปลี่ยนแปลงไป อยู่เป็นเนืองนิดของขันธ์ห้า เช่น อาการที่ขันธ์ห้าบีบบังคับตนจากที่เคยเกิดขึ้น ก็ต้องเสื่อมสิ้นไปเป็นขันธ์ห้าอันใหม่ อาการที่ขันธ์ห้าจากที่เคยมีขึ้น ก็ต้องกลับไปเป็นไม่มีอีกครั้งเป็นต้น อนัตตลักษณะ ทำให้เราทราบได้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตน ไร้อำนาจ ไม่มีเนื้อแท้แต่อย่างใด ได้แก่อาการที่ไร้อำนาจบังคับตัวเอง ให้ไม่เปลี่ยนแปลงไปของขันธ์ห้า เช่น อาการที่ขันธ์ห้าบังคับคนไม่ให้เกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ให้เสื่อมสิ้นไปเป็นขันธ์ห้าอันใหม่ไม่ได้ อาการที่ขันธ์ห้าบังคับตนไม่ให้มีขึ้นไม่ได้ ไม่ให้กลับไปไม่มีอีกครั้งไม่ได้ บังคับให้ไม่หมดไปไม่ได้เป็นต้น ขอให้สหายธรรมทุกท่าน หมั่นฝึกปฏิบัติ เพื่อให้เห็นหนทางแห่งความดับทุกข์ ขอให้มีความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านรู้แจ้งเห็นจริงตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอให้สหายธรรมทุกท่านมีความสุข สาธุ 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 อนุโมทามิ